คลิปนี้จะเป็นการสอนลงทะเบียนกิจกรรม เวลาเรามีกิจกรรมที่เราได้เข้าร่วมหน่วยกิตก็จะขึ้นในบัญชีของเรา โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับ เข้าไปที่หน้า Google พิมพ์ เอส เค ซี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Enter เข้าไป เข้ามาที่ระบบบริหารข้อมูลกิจกรรมนักศึกษา เรายังไม่มีบัญชีใช่ไหม เราก็ไปลงทะเบียนนักศึกษา อันนี้จะเป็นหน้าให้เรากรอกข้อมูลนะครับผม ให้น้องๆทุกคนกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ จะมีคำนำหน้า ชื่อจริง นามสกุล เลขบัตรประชาชน รหัสนักศึกษา ดูดีๆนะครับ รหัสนักศึกษาของน้องๆคือรหัสอะไร ระดับ ปวส ปริญญาตรีสี่ปี ก็คือจบมหกมา ปริญญาตรีสองปีเทียบโอน ปริญญาตรีสองปีเทียบโอน สมทบ ปริญญาตรีห้าปี ปริญญาตรีสามปีเทียบโอน และปริญญาตรีสามปีเทียบโอนแบบสมทบ ของเราอยู่ในเกณฑ์ไหน เราก็เลือกอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นนักศึกษาที่จบมหกมา จะเป็นปริญญาตรีสี่ปีปกติ ขอเลือกเป็นคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า โปรแกรมวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วันเดือนปีเกิด กดตรงนี้ครับผม เลือกปี อ่า เกิดปีอะไร สมมติว่าเกิดปี สี่สี่ กดเกิดเดือนกรกฎาคมวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เบอร์มือถือกรอกเข้าไปครับ อีเมล อันนี้ก็กรอกเข้าไปนะ ที่อยู่ ที่อยู่นี่อิงตามสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ที่อยู่เนี่ย อันนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ ไม่ต้อง import เข้ามา ส่วนที่สำคัญเราที่เราต้องกรอกข้อมูลสังเกตข้างหลังนะครับ มันจะมีเครื่องหมายนี่ครับ เครื่องหมายตกใจเนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะต้องกรอกไว้ สุดท้ายจะเป็นรหัสยืนยัน passcode นี้จะเป็น A N E N Y เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนที่สองอยากให้น้องๆเข้าใจนะครับ ก็คือข้อมูลในการเข้าสู่ระบบให้นักศึกษาใช้รหัสนักศึกษาเป็น username และ password ในการล็อกอิน หมายความว่าน้องๆกรอกรหัสนักศึกษา น้องๆก็จะได้ password เป็นรหัสนักศึกษา แล้วค่อยไปเปลี่ยนในตอนที่เราเข้าสู่ระบบในระบบต่อไปนะครับ ถ้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดยืนยันลงทะเบียน พอกดไปปึ้ง มันก็จะมีบัญชีที่น้องสร้างขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากสร้างบัญชีเสร็จนะครับผม ให้เราเข้าสู่ระบบเลย เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบของบัญชีผมนะครับว่าวิธีเข้าสู่ระบบแล้วกิจกรรมเนี่ยมันเข้าดูตรงไหนบ้าง นี่ให้เรามาที่ตรวจสอบการผลการตรวจสอบผลการเข้าร่วมกิจกรรม นี่ก็จะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่เราเข้าร่วมกันมาแล้ว อ่า